เมนูอาหารรอบบ่ายท่านผู้ชม
กินก็คือหมากม่วง
สบายดีสบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนร้อนแดดก็แดด โพดโพ ห่างก็มาแต่ในเมือง
อืมเป็นเรื่อง
เกือบตายขี่มอเตอร์ไซค์ไป
อืมเออเป็น เป็นมัน เออ
อันนี้เครือใหม่บ่ยายรุ่น
จ้า
เพื่อที่สี่
ขาวน้ำเงิน ตาตาน้อยหรือตาใหญ่บัดนี้
ตาใหญ่
ว่าไง
เป็นไก่หรือว่าอีกก็เด้อโอ้ยคำบ่นับนำเลย
พวกฝ่ายก็ได้นางตากแดด
อือห้องบ่ฮู้จักอยู่ห่มบ่เข้าเฮ้ย
บ่มันอยู่นั่นนี่เด้
บ่เราทนแดดทนฝนยายมานี่
ข้านหน่อย
มันอยู่นั่นนี่แล้วก็เลยเอานั่นนี่เลย
ข้านง่าย
สองเออพอดีเลย
ปั้นหลอด
ว่านี่พี่น้อง
พอดีช้า
หายไปไสหลายมื้อบ่เห็นจักมื้อมาตำหูก
จักแล้ว
มื้อวานก็บ่เห็นมื้อก่อนก็บ่เห็น
มันมีแต่งานนี่แหละมื้อนึง
ก็เลยบ่แล้วจัก
มื้อก็ไปอีกนี่นะ อู้ ไผสิบ่อยากเฮ็ดไผสิบ่อยากตำนะ
สอง สามพอดี
ปั้นหลอดยายรุ่นน่ะแล้วสามเครือเครือที่สี่แล้วนี่
ไปใช้มา
ก็บุญเขานี่เด้
บุญไผ
แจกหญ้าเล็ดนี่เด้
อย่าดอกบ่ได้ไปเบิดมื้อดอก
อืม
ปั้นหลอด
เมื่อวานนี่ก็บ่ <laughs> แต่เช้าโจรข้ามเมื่อวานนี่ก็ดี
วันเขาบ้าน
เขาบ้านใหญ่
ผ่านอีกที่สุด
อันนี้สิเป็นคนเครือหูก ตำลายอันเก่า
ที่จะตะมองกับตะมอง
เอาจักว่ารอบนี้ยายรุ่น
เอาแปด
แปดวา
สารกวกเคยคันสิเอาหลายกะ
มันจะได้ไว้
เอาหลายมันก็บ่พอ
เอาชีนะ
คนเครือหูก
ที่พระนี่
อืม
ป้าก็สีขาว
คือบ่หลาย
นี่ของยายมายังเหลือบ่หลาย แต่ก็บ่แล้วจักเทื่อ
มีแต่ไปบ่
อืม
มีแต่ไป
มันบ่ได้ตำกันได้ตำมันก็นั่นดอก
ตื่นมาหายหัวไปหันหายหัวบุญ
มันจะไปก็ไปเฮ้ย
บุญกระดูปีนี้จักงานอีหยัง
จัก
มื้อนี้ก็ช่างกระทานให้บ่ไหวเลยนี่ก็ออกมาหน้าเชื่อเลย
จักทานได้ใส่อีก
เนาะ
บันละพวกอันนี้ประกาศว่า
น้องโป๊ะ
เออ
แต่ว่านี่บ่ไหวตอนบ่ผู้ชายอย่างเงี้ยไปไม่มือ่
นี มาแต่ในเมืองบ่ได้อิหยังพี่น้องเห็นเขาเจ้าขายกันเลย
มา
ซื้อมาสู่น้องทำกินนี่ อืม
คือคือหมักบวง
นี่
ม่วงหมดเลยนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็นหมากอ่าน้ำนม
อันนี้มากอันนี้ได้นี่แซ่บได้มาก
อันนี้จะเป็นอาสาวรสท่านผู้ชม
หมากละมุดนี่ นี่
กินกับแจ่วน้ำปลา
หมากละมุด
กินสมพี่น้อง แต่หมากเนี่ย
เอาผสมมันหวาน
บ้านเฮาเอิ้นหมากละมุดเนาะ
หมากละมุด
หรือว่า
แหละ
หมากน้ำนม
แบบขาวก็มี
อันนี้เป็นหมากอ่า อยู่ลาวเอิ้นหมากนอดพี่น้อง
เออหมากนอด
หมากนอด เนาะ อยู่ไทยก็สิเอิ้นว่าสาวรสสาวรสหรือว่าหมากกระทกลก
มันแบบแหล่เลย
มันก็มีหลายชื่ออยู่มีสามสี่ชื่อ แต่อันนี้ของเฮานะมันสิเป็นพันธุ์สีเหลืองนะแม่
เอาปะ อืม
หน่วยสีขาว อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วง แต่บ่ฮู้มันสมมันหวานเด้
โอ้ย
เดี๋ยวลองชิม
น้ำลายแตก จ้ะ
ปกติมันก็ออกหวานๆสมคุณยายจะกินอะไรก็
อามาแต่ปากช่องบริเวณนี่มีแต่แนวนี้เลยวัดจันทร์เขาพูดเข้ามา
แต่ส่วนใหญ่มันก็ออกเปรี้ยวหวาน
เขาเห็นนั่นน้ำปะนะนี่
ตะกี้อยู่ในเฮือนนะมีต้นหยังแหละต้นน้ำมังคุดหรือ
น้ำสาวรส
เขาเห็นน้ำปะนะเลย
น้ำมุดดีแหละ
นี่
เป็นเสียงมัน
ผ่าอย่างนี้นะจ๊ะ
เฮ้ยมันคือเป็นสี
เออ
มันคือเป็นสีม่วงค่ะ
นี่
โอ้ยหอม
มันหอมเลยพี่น้องหอมหอมแบบ
มันคือแบบที่แหละสัน
มันก็มีหลายพันธุ์
แนวแหละก็มันหลายพันแบบข้าวก็มี
ของเฮาในต้นในตุ่มกามันเป็น พันธุ์สีขาว
ขาวเนาะ
ขึ้นแบบบ่วงไม่ทำ อยากไหมไปเอามาจากสามสี่อันเด้อ
โอ้ยมีดกะ
เขา
อันจี้เขาบ่จะ รู้ว่า
อืม มันอยากออกหวาน
เอา เอาน้ำตาลใส่จังหน่อย
เปรี้ยวอมหวาน แซ่บ คุณยายอย่ากินนะ
เขาเห็นเขาเห็นน้ำปะนะนี่
เดี๋ยวจะตำจอมเสีย
บังคับรถดีก็มีได้นะครับ
ชมหวานหวาน
เจ้าต้องกินอันนี้
อันทงรถดีนะอันละกระตาชมรมนะจ้อย
เอาดูดินะครับ
อย่าบังคับบอกกินเพชร
มันบ่เผ็ดดอกอันเนี้ย
บ่พิษเขาใช้น้ำตาล ใส่น้อยๆขลุ่นใส่แล้วก็โชดที
แซ่บ
กินด้วยกัน
อืม
เป็นเลย
อยากมายาย
สบายดีพี่น้อง กินส้มตอนบ่ายบอกบ่าย
คุณยายจะกินอะไรกินอันนี้เจ้านะ
กินมาดูนี่
ไปชอบกินน้ำหมากยังไง
ก็กินนะแม่นี่
แซ่บคือกันเลย
มันหอม
ปาก
ไม่ใช่มีดนะเด้คือหามีดสองอัน
มันเหนียวได้จ่อยเป็นแบบเหนียว
นี่เด้นี่
ก่อนเขาไปเฮ็ดกินเลย
เอาปอดแล้วมันรีบลงไปนี่
นะยาย
จ้ะ
เบิ้งแม่สิปาด
เปรี้ยวปาก
เบิ้งเบิ้ง
น้ำยังไง
นี่มาแม่สิปาดให้โอ้ยปาดบ่เป็น
มันเป็นหมากอะไร
อันนี้มันเป็นยาง
มันเป็นอย่าง
อย่าปาดขึ้นไม่ใหญ่กินยากเด้
งา
เอาชิ้นชิ้นเป็นแล้วก็แหนจ้อย
เหนียว
นี่
มันคือน้อยแค่ทางในมันผัด
อ่ะ มันบ่ใหญ่
มาท่านผู้ชม กินข้าวเที่ยงกันยังยายมา
ลืมเพจทำคำ
กิน
ก็ข้าวต้มข้าวเปียก
อารุ่นต้มข้าวเปียก
นะเอาบ่วงขวดแล้วเทละสิ้น
อืม
ได้มันก็บน
อันนี้
มันหอม
บัว
มันกินได้อยู่นี่นะ
หวาน
อืมอันนั้นได้เขากินยุ่งอันนั้นมันได้
เปรี้ยวอมหวาน
ตักขวดหลายๆก็ได้
เขาขายโลละ
กิโลบนละหมดนี่กะ
อืม
มี
นักน้ำกาบเนี่ย
เออเอา
โลละยี่สิบบาทพี่น้อง
นี่เอา
เท่าไหร่
กินเบิดกัน
สี่สิบบาทนะ
อืม
เบิดนะ
แซ่บแซ่บ
โลละเก้าบาท อันนี้นั่นอันนี้
บ่ทันอิ่มลูกอ่ะ
เออหมาก
มันสองโล
หมากอันนี้นะ
โลละเก้าบาท
สามหมากก็ได้ได้โลหนึ่ง
หมาก
แต่ว่าอยู่ในห้างเห็นเขาขายกิโลละแปดสิบบาทคุณเด้
ตักเอาอีก
แม่น
อันนี้นะ แต่เขาบอกหมากเหี่ยวมันนะมันสิหวาน
เขาปลาให้มันเหี่ยวอันนี้มันจังเบิดอย่าง
นี่ หมากเหี่ยวเหี่ยวนะมันสิหวาน
บ้านเฮาก็หาหน่วยเศร้าบาทเขาขายเป็นถุง หาโลจ้ะ
สิลองกินหน่วยเหี่ยวนี่เขาบอกว่ามันแห้งเหี่ยวแห้งหวาน
หวานอยู่เลย มันหวานชุ่มๆจังเลย
ชม
อุ้ย หน่วยนี่แห้งหอมได้
เอา
เดี๋ยวจะเอาไปบีบใช้หัวในมัน
อืม
เอา
บีบเอาแนวมัน
หน่วยเหี่ยวนี่แห้งหวาน ตักน้ำปลาหยอดใส่หน่อยหนึ่ง
เอาต่อเขากะ
เรา
น้ำเสาวรสก็มีนะพี่น้อง
ระวังมันตอดเอาต่อ
อืม
เอามาจะขั้นกระบวงคู่ยุ
สี่
จะค้นจ้ะ
เบิดเลยเด้
ห้า
สี่
โอเค
คนหาคน
เอามาเป็น
ต้องใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งยาย
แซ่บจ่อยแซ่บ
มันอยาก อมเปรี้ยว
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่เขาบอกให้กินน้อยเหี่ยวมาให้แซ่บ
มันบ่เหี่ยวปานใด
เนื้อปาก อืม
แต่ของคุณยายก็ดกอยู่แต่มันเบิดแล้ว
อย่าง
มันขึ้นต้นตุ่มกาแล้วมันกินยาก
อืมบ่สมปานใด
แท้จริงนะเขาอันเฮ็ดห่านให้มันอันนี้นะ
อืม
บ่สมปานใด
ที่ท่านแล้วมันขึ้นจูงมันลามไป
บ่ขึ้นสูงแล้วมันเก็บง่าย ยายไปไปปลูกที่ต้นตุ่มกาแต่ใส่ลมพัดมันหล่นแล้วจึงได้กิน
มาให้มันลาม
ของยายน่ะมันเป็นสีอันนั้นเนาะมันสุกแล้วเป็นสีเหลือง
สีขาว
หยอดมาเขาลวกกินได้ค่ะมันเป็นยา
สีขาว
หยอดมัน
อืม
หยอดบางหนอด
เสาวรส
แถวข้างก็ไฟก็กระว่านได้แบบนี้
มักถั่ว
เขามาแต่ว่าจันทบุรี
โอไปยืน
ปี
มัน
ห้อง
นี้เขามาแต่
มีพันธุ์หวานก็มี
เขามาแต่ปักช่องบริเวณเด้
ไปซื้อเอาพันธุ์มันอ่ะ
มาถือมา เอาไปว่านจะหันมันเละเลย จักออกบ่ออกละ
อืม
ชม
ชม ชมชม
กินฮอดก้นก็ชม
บ่ มันเป็นบางลูกแต่
เฮ้ย
ของยายกันบางลูกก็ส้มสม บางลูกก็ออกสมหวาน
เบิ้ง
ผสมน้อยหนึง
คล้ายๆอย่างนี้นะ
เบิ้งหมังนั่งเลย
อืมน้อยเนี่ยส้ม
มันผสมไหมอ่ะ
อยู่ชูนน่ะเก็บเก็บเทื่อละช่องทางสามทางมาแล้วปั้นเห็นน้ำปะนะเลย เขาเจ้าใส่น้ำตาลจังหน่อย
ปั้นให้น้ำสับปะรด
อืม
ในมันเลยจ้ะ ปั้นน้ำแล้ว
มันก็กินเลย
เขาปั้นเขาตองเลย
อืม
ตองเอา
เขาเฮ็ด เขามีแนวตองอยู่โซนน่ะ
มันก็กินได้ของมันแบบนี้
แล้วเขาไปเฮ็ดน้ำปะนะมัน
แต่มันสิหอม
ใส่พวกแนว
เนาะ มันหอม แต่อยู่บ้านเขาก็ขายบ่แพง
ในมันก็ไปทิ่มกับสวนหมักละหมด
เขาบ่ปลูกและพันธุ์นี่นั่น
มันเป็นอะไร
มันมีมันยังกินแต่เปลือกมันน่ะ
กินแล้วนะ
มีแต่อย่าง
อย่าง
เขาให้มันชุกคักๆ
เขาปลูกพันธุ์น้อยมัน
เฮ้ยบีบมันคืออย่างออกอะ
ผูกจนเหี่ยวเออใครไปเห็นแล้วมันติดปากลูกอันอย่างมันนั่นนี่ขวดวางนี่เออ
ของแม่พ่อน่ะเป็นหน่วยขาวเลยหมาก หมาก
คือแบบข้าวของหญ้า
หน่วย พันขาวก็มี
เอากินไปวางในมัน
หญ้าคนนะปะ
ในกระบวนเอา
พอหน่วย
มันหน่วยใหญ่เสื้อเนี่ย
มันนักกาบมันอันนี้นะมันก็ได้ดีคันขายเป็นโล
ตัวขาว
ทุกมาหมักเหี่ยวหวานเลย
เนี่ยสี่หน่วยโล
อืม
หมักอันนี้นะ
โลแล้วนานาเลยกาบมัน
บ้านน้ำเขาขายเป็นธงน่ะ หาหน่วย
หาหน่วยเก้าบาท
สาบาท
นี่ มันบ่ค่อยมีหยังกินดอกอันนี้นะ
โอ้มันบ่ทันได้อิ่มอันหัวยังเคี้ยวอยู่ เอาจนมันแหละหมดคาต้นพอแซ่บอ่ะนะอย่างมันก็หมด
กินบ่
มันกินทำบ่ทันนั่นนี่นะ
คุณยายก็หังก็มาเมื่อวานนี่พี่น้องมาและกา
หาหน่อยเหี่ยวเหี่ยวพุ่นพุ่น
ฮอบบ่ได้นั่งไปงานต่ออีก
นี่เอาหน่อยเหี่ยว
งานผูกแขนเขา
ว่าสิบ่ไปก็บัดมานำเอา
มื้อนี้ก็เลยมีเวลาออกมานา
เมื่อ มื้อนี้เนี่ยออกนา ที่ว่าสิไปวันพระแต่ก็มันบ่แม่น
กินมั้ย
<laughs> แต่ก็มื้ออื่น สิไป วันที่สิบสี่นี่ก็แจกคนวุฒินี่เขาให้ไปนอนพุ่น
ที่ ไปได้สิบสี่ป่ะ
วันที่สิบสี่แล้ว
เมื่อมันนะสิบหา
อืมไปเทศไป
อืมคันว่าสิไปก่อนก็สิบสี่
อหย่างจากปีแล้วคือหังก็มาแจก
หาปีนเด้
หึ
หาปีละ
หาแล้วบ่คือจะหังกะหวังอืม
หา
บ่
ตะกี้สี่ปีแล้วนี่ว่าอันให้เขาบ่เห็นนี่ตะกี้เขาว่าสิแจกปีแล้ว ครึ่งหนึ่งแค่บ่ครึ่งเติบ
เออ
เฮ็ดอยู่เงินไป
เขาก็ว่าหึงเนาะ
อืม
จ่ายเงินลำแล้วเนาะ
อืม
เขาไปอยู่เขาก็ อุ้มเงินลังเขาก็โอง
เขาเฮ็ดอยู่พี่แล้วเนาะ
เออก็สิเฮ็ดอยู่ห้องเก่าพุ่นติของเราอันอยู่อยู่พุ่นเนาะ
เจอแต่หมักสุมแล้วจอย
หวานอยู่หมากก็เหี่ยวสมว่า
เนี่ย
เอาเหี่ยว
จนใช้เขาต่อยบ่มไว้นะจอย
<laughs>
ต่อยเปื่อยจะไปขาย
แต่เอาสามปีพู
อืม
กินเบิดสองหน่วยนะ
ทั้งนี้ก็สองโมง
เฮ้ยหน่วยนี่ผสม
ได้ถึงฟังค่ะมันเกิดของสมกะ
เอาในมันไปก้า
เป็นเช่นกันกับสมกะ
นั่นน่ะหน่วยหนึ่งเลย
โอ้ยเครือมันละอันอันนี้คือหยังนี่
อ่ะ
งัวกิน
มันลามยิงกับเครือสตันนี่ ต้องเฮ็ดห่านพวกนี้นะ
กินยัง
เนาะ เฮ็ดห่านยังเก็บง่ายนี่ หอมเลยพี่น้อง
กินมันเบิดเด้อบ่แพง
ใส่รสดีแซ่บกว่ากัน
อืม
เอามีเจียว
หมา
ได้ชามหน่วยได้ชอง
น้ำปลานะจ๊ะ
บอกให้เอารสดีมาเปล่า
หน่วย
ตอนนี้ไปจ้ะ
ไม่แซ่บกว่ากันเลยรสดีนะ มันผสม
มันเปรี้ยวอมหวาน
เธอกินหมากอันนี้ก็บ่เบิด
ทางโจกเมื่อกี้ค่ะ
ยังบ่พอ
เขาไว้ให้มันอิ่ม
ปากกะติ
โอ้ยหน่วยเนี่ย
เหนียว
คือเริ่มสมแล้วหน่วยแรกคือหวาน
กินแต่ละหน่วยเนาะ
เป็นบางหน่วย ของยายปลูกกับบางหน่วยก็หวานบางหน่วยก็สม
มันล่นแล้วจังไปเก็บกิน มันบ่เห็นใบตุ่มกากอะไร
อาย
ล่นแล้วไปเก็บมา
สม
กินชุ่มมือ
ใส่น้ำปลาลงไป
เขาใส่เกลืออะไรอ่ะ น้ำปลา
หายง่วงเลยท่านผู้ชม
ใส่น้ำตาล
น้ำปลา
จานผักเลย
ง่ายง่ายกินน้ำ กับน้ำมากระเจี๊ยบ
นี่มันก็
เขาเห็นน้ำปะนะ
เป็นตะวันเนี่ย
นี่หน่อยนี่แต่ว่า
เนี่ยมั้ง ขอตอนรถดีเขาด้วย ต้องไปแล้วรถดี
มันปากกันหน่อย
กินเบิดสามหน่วย
เฮ้ย บ่อิ่มบ่ได้ยังให้ปาดอยู่
อืมทานกินก็บ่ดีนะ
โย
กินหน่วยมันเหี่ยวนี่
เนี่ยบะหมูไทยบ่บ่เอา
ปาดแล้วนะ
บ่แพงสิเอา
เขาต่อยไว้ให้มันเหี่ยวเบิ่งหมากมันทะแดนั่น
จังหวานบ่เบาๆเนาะ หน่วยนี้เบาๆ
เป็นนัก
คอเขามันสุกคักอีหลีมันก็สิหวานอยู่ นี่สังเกตเบิ่ง หน่วยได้อันนั้นน่ะมันสิหอมหอม
อืมครับ
ผู้ใดเอามาส่งเจ้ายาย
มานำกระเคย มาลาเมื่อบะ ครับ
แค่ที่เอาหน่อยนี่ปะรุ่น
เอา
มองไปก็
หน่วยในกระปาดคือเก่านะกูย
มานำมาลามันเมื่อบะ
หน่วยเขียวๆเนี่ยมันดิบนี่
ตัวนี้
มันต้องหาหน่วยที่แบบนี้แบบนี้ อันหน่วยเขียวๆแบบนี้มันดิบเนี่ยชม
ว้ายเดี๋ยวแซ่บปากนะที่มึงอยู่
นี่ตัวนี้สุก
นั่นแหละตัวมันขากนะปาดให้ถือเอามามา
พามจม นวลนี่จม
อืมเอาบ่วงคนแบบนี้
เอ้าคือผสมกัน อืมผสม
ว้าย
ชม
เอา
หน่วยนี่ชมชม เงียบอยู่แล้ว
กินช่องหน่วยแรกคือหวาน
เอา
ชองหน่วย
หรือว่ากินไปกินมาแล้วมันสมบ่
อืมบอกแซ่บ
ทันทีขนาดนั้น
ได้
ซีมหน่วยแต่ก็คือ
อร่อยไหมจ๊ะ
กิน
เฮ้ย
นี่หน่วย
คุณน้าสลัดดีมันผสม
อะเกย
แม่นบ่
คันหมูบอกเราบอกพังควมให้เอาลงมา
อืม
มันแสบแบบนึงของมัน
บ่ส่วนใหญ่พวกเปรี้ยวๆเนี่ยมันต้องกินกับ น้ำปลาแดก มันเข้ากันนี่คืออันกินมะข้อนี่พี่น้อง
อะไรแม่
ว่า
น่าแสบจ้ะ
กินมะข้อมันต้องกินกับน้ำปลาแดกมันจังบ่สม
สลัดดีไม่ไง
ชม
ถ้าไปกินกับอย่างอื่นมันสม
ผสมสลัดดีน่ะ
แม่กลมบอกจ่อย
บดสองหน่วยสามหน่วย อย่า
ข้อยเบิดสี่หน่วยแล้ว
อันนี้เขาก็กินไว้ๆแล้ว
พอละยาย
เบิ่งยืมทีละคำว่ะ
ท้องเพิ่นแห้งบดีนะ
มามาเบิ้งซีมเบิ้งรสดี
อ้าว
อืม
ใช่เบิ่ง
มันก็แสบต่างกันนะจ่อย อืม เสร็จแล้ว
ถ้ากับน้ำปลาแดกนะเข้ากัน
อืมบ่สมบ่ได้บัดมากิน
บ่สม
เอา
เอาแม่นบ่ยายก็ดี
อืม
แซ่บบ่
ใช้โรตีที่ใกล้ๆอันนี้ใกล้อันนี้ป้าปุ๊บ
เออตก
เอา มันเป็นน้ำรสดีบ่คือมันเป็นหยัง
เอา
สม
หนาวแนวมันถือกัน
มันคือหวานค่ะ
น้องมันถือกัน
อ่ะลองซีมมึงดูทำมึงข่อย
แซ่บเป็นนะจ๊ะ
ซีมมึงดู
อืมได้แล้วได้หลายหน่วย
บ่ถือกันน้ำปลาเนาะ
โอ้มันเหี่ยในมือ
เอาเหี่ยวเลยเว้ยต่างกินต่างอาบ
เฮ้ย ของมันอ่ะมันหวาน
อืม
เอ้าหรือมันเป็นน้ำรสดีหรือว่าบ่ได้มันเป็นน้ำหน่วยเดียวนี่มันคือหวานซั่นนี่
บ่มันเป็นรสดีมันได้กินบิ๊กนี่สมผมใส่นี่ มาใส่รสดีตัวนี้นะ ชีหวาน
แม่นบ่
อืม
มันบ่ถือน้ำปลา
น้ำปลามันต้ม
ห้องแนวมากินกับโรดีเนาะ
แต่ว่าก็น้ำปลาแดกนะเข้ากัน
ก็จะเอาน้ำตาลและถอกลง จะแข็ง
เสี่ยงดวงมาจ่อยเลือกหมักนั่นหมักนี่ จักเสี่ยงหมักใด
เฮ้ยตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นเหี่ยวกว่า
คือเบิดกินเบิดสี่หน่วยห้าหน่วยแล้ว
ว่าถูกกล่องที่ชื่อวันคำ
พอแล้วมัน
สลัดดีและแซ่บเอาอีกเขา
โอ้ แบบหมู่บอกผมว่าเอา
หมูถือไปเอาไว้ในใจเนาะ
ก็ยังว่าแซ่บกว่าน้ำปลาก็ยังว่าเอา
เนี่ย
ไอ้พวกเราสีตักอัน
เบิ้งป้าทา
แซ่บอีแล้วบ่ว่า
จะไรป่ะ
อืมเดี๋ยวนั้นน่ะมัน
อีกหน่อยนึง พอ
ขลุ่นบัดนี้
ของยายได้กินเจอหน่วยสองหน่วย
ว่าขลุ่นลุ่นเท่านั้น
มันล่น
มันบ่ใส่คุยหมาค่ะมัน
หลาย
บ่ไปปลูกแซมเงาตุ่มกะแล้วมันงำ
ให้มันจับอ่ะ
ไปฟังจ้ะตะกี้มันอยู่ในเครือจะตันได้ละลุกไป
มันต้องปลูกห่างๆไงไปปลูกตรงเงามันเลย
ไปไปฟังนะ อ๋อโปะให้แล้ว คุณ
ปลูกอะไร
คุณพระใช่แล้ว
ท่านผู้ชม คอยกินเบิดหาหน่วย
อ่า
บ่ต่อแซ่บ
กินเต็มกระโตกเลย อืม
เป็นไง
กินหลายจะทำ
อืม
เดี๋ยวพอจิได้ไปจองห้องน้ำ
ใส่รสดีมากได้กะคักบ่ก็บ่ได้กะคักนะ
พอก็ยังเบิดช่องหน่อยตามหน่อยช่องหน่อย
เมืองแน่ของข่อยนั่น
ข่อยกับยาย
ดู
เอาได้สองหน่วย
ท่านผู้ชม
หน่วยหาหน่วย
นี่
ซองไม่ใช่ห้าบดสี่แต่ซองคนน่ะเว้นดิพี่บุรวิ่งพี่บุรวิ่งอยู่
สองข่อยกับสองคือกันแล้วนี่ค่ะ
เอาได้สอง
นี่เดี๋ยวฮุกฮุกหมา
อันนี้คือหลักฐาน
สองคน
มันมีลมบ้านนี่
หลักฐานดูสิ
นี่หนึ่งสองสองหนึ่งของเฮา
มันฮ้อนพี่น้องกันบ่ายมาจักสิบ่ได้ไปทางไหนอะแดดก็แดดเมื่อวานนี่ก็จะลงไปแช่น้ำจนฮอดทุ่มหนึ่งอาบน้ำก็เด็กๆช่วงค่
แซ่บ
บอกไฟนะ
ำมื้อนี้บ่เล่นน้ำอีกบ่ท
มันเหลือมันเลี้ยวไปแล้วเหลือมตา
คือ
มันเหี่ยงต่อ
ใต้ตลอด
คำบุญโยขึ้น
มันดอกไฟอันนั้น
ขามันแงบลงมาแผ่นสากมัน
แผ่นฉากมันนั่นมันเงียบลงมา
ำแผ่นโซลาร์เซลล์
เอ้ยเหลื่อมตาเด้
ลุงเลินไปใส่ซะ
เรือเบิ่ง
ไป
ไปทำงาน
ทำงานอยู่
อีกบ่
เก่าไปแล้วก็ทะเล
ไปเฮ็ดงาน
ถ่ายไหมแม่เธอเยี่ยมเลยยกโป๊ะแจ๊ก
อยู่นา
อยู่ใช้ก็
อยู่นาอยู่นา
เอาไปเฮ็ดงานอยู่นะ
เลือกมากเลือกมาก
ไปบ้านนี่ก็ทุกคนถูกไปหากัน เลยบ่มีบ่ได้เห็นสี่คนเลยบ่ได้เห็นงาน กลับมาคือเก่าผู้หนึ่งไปทางหนึ่งผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง
ไปในเมืองมาพี่น้องอ่าซื้อผลไม้มาแนวไว้
อู้ดิบ
ตักบาตรมื้ออื่นพรุ่งนี้วันพระใหญ่บ้านเฮาเออสินดับ มักสมกับอ่าแอปเปิลยาในตู้นะครับเมื่อเด้อไปตักบาตรพรุ่งนี้ทำบุญทุกวันพระใหญ่อายุเบียนชิ้นหน่อยชิ้นใหญ่เขาก็ใส่บอก
ใช่คือกัน
ญี่ปุ่นน่ะใส่แต่วันชิ้นใหญ่
แกะคำปะลุงเล่ากัน
แปดข้ามบ่บ่ค่อย
เฮ้ยจะลืมคนกับอะไร
ใจหมังมันจะแช่
อันนั้นพระใหญ่หลาย
กินแปะ
โอ้ยเฮียแล้ว
อืม
แม่จะขอจะหายแล้วโอ้ยใหญ่
พอ
เอาเบ็ด
ลงหลายแล้ว
สงสัยเพิ่นสิได้เจาะห้องน้ำอยู่
หลายแล้วหำ
กินหน่วยได้ก็มีแต่ว่าหวาน กินหน่วยได้ก็มีแต่ว่าหวาน
กินไปจักยาเลยบัดนี้
เบิดจักหน่วยละผู้เดียวบ่แม่นหาหน่วยหกหน่วยแล้วบ่
กับปรุน
พากันเมาว่าสั่น
หมากไม่แห้งแซ่บนี่คะแนนเด้อ
จองผู้ละห้องรถห้องน้ำ
เธอคอยกินกับยาคนยังไง
กินบ่ยาย
เหนียว
มันเหนียว
กินยาง
กาบนี่เนาะ
มันบ่สุกแม่อันนั้นน่ะ
หนา
ห้างกา มันนั่น กาบมันห้างกะมุม
มะม่วงน้อยอยู่อัน
มาลงมา
บ้านคุณยายนั่งกันสัมปมือ
อืมมาอยู่ อีแพงไปก้อยมึงอะเพื่ออีแพงมาก้อยมาแล้วมันเรือมันเอาท้องง่อยข้ามปัดปัด
อ่ะมันอยู่ในสาย
กกมาแล้ว
ก็ง่วงค่ำเหมือน
หัวเงินเขา
เออมันอันนั้นบ่
เรือนเราเรือนเราว่าหันแห้ง
เป็นก้อนบ่
มันจงรถที่เขาแก่นไปพวงบักง่ายหนึ่ง
มันตัว
เรือนเอา
ตัว
ตะกี้นะ
เออ
บ้านนี้เขาไว้
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วเลี้ยวขึ้น
ฮ้อนป่านนี้เดี๋ยวสิลงไปแช่น้ำอีกแล้ว บ่ไหว
มาแล้วแป๊บกับ
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เห็นช่องช้ำหน่วย เขาต่อยวานสบายดี แต่
อืมปะที่มึงดูบอก
หน่วยบักง่าย
โพโพกิน
เปิดอาลัด
เบิ่งแน่เปลือกมันนะ
สิจับเรือคนตกเนาะ